สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Unging Ohlala ค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อย่าลืมสั่นกระดิ่งรอคลิปใหม่ๆกันค่ะ
The lights in the Christmas tree. My friends all around.
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อุ๋งอิ๋งจะพาทุกคนไปสัมผัสฤดูหนาวที่ประเทศแคนาดากันค่ะ ชมการจัดเทศกาลวันคริสต์มาสที่แคนาดา ซึ่งถือได้ว่าคริสต์มาสที่นี่นะคะ สวยติดอันดับโลกเลยค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมบรรยากาศแสนโรแมนติกของเทศกาลคริสต์มาสที่ประเทศแคนาดากันนะคะ วันนี้อุ๋งอิ๋งยังมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์วันคริสต์มาสมาฝากกันด้วยค่ะ
You can be who you want to be.
ถึงแม้ว่าวันคริสต์มาสนะคะจะเป็นเทศกาลของชาวคริสต์แต่ในหมู่คนที่ไม่ใช่ชาวคริสต์ก็มีการเฉลิมฉลองกันอย่างแพร่หลายเช่นกันค่ะ
Is all we want.
ซึ่งการเฉลิมฉลองนะคะจะมีทั้งแบบสมัยใหม่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาเลย กับอีกแบบหนึ่งคือแบบดั้งเดิมค่ะ โดยประเพณีนะคะที่เป็นที่นิยมในสมัยใหม่ ได้แก่การมอบของขวัญ การแลกเปลี่ยนการ์ดอวยพรซึ่งกันและกัน รวมไปถึงการจัดงานเลี้ยงฉลองในโบสถ์ การรับประทานอาหารมื้อพิเศษ และการโชว์งานตกแต่งประดับประดาตามสถานที่ต่างๆด้วยต้นคริสต์มาสค่ะ ซึ่งวันคริสต์มาสนะคะเป็นวันหยุดประจำปีค่ะ ที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองการประสูติของพระเยซู ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม โดยวันดังกล่าวนะคะอาจจะไม่ตรงกับวันเกิดจริงๆของพระเยซูค่ะ แต่อาจจะเป็นวันที่ถูกเลือกเอาไว้เพื่อให้สอดคล้องกับเทศกาลโรมัน และยังมีการแสดงเกี่ยวกับวันประสูติของพระเยซูด้วยนะคะ นอกจากนี้บิดาแห่งคริสต์มาสหรือซานตาคลอสยังเป็นหนึ่งตำนานที่เป็นที่รู้จักกันค่ะ ว่าเป็นผู้นำของขวัญมามอบให้เด็กๆค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาของวันคริสต์มาสกันแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ อุ๋งอิ๋งจะพาทุกคนไปชมเทศกาลคริสต์มาสที่รัฐเคเบกกันค่ะ ซึ่งใครที่มาเยี่ยมเยียนประเทศแคนาดานะคะ ห้ามพลาดรัฐเคเบกเป็นเด็ดขาดค่ะ จะสวยงามขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
Christmas, I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to
ซึ่งเคเบกนะคะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากแห่งหนึ่งของประเทศแคนาดาเลยค่ะ เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ของธรรมชาติ ประวัติศาสตร์เก่าแก่ และยังเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมที่สำคัญอีกด้วยนะคะ ทั้งเป็นเมืองที่โรแมนติกที่สุดแห่งหนึ่งเลยค่ะ ซึ่งเราสามารถเที่ยวได้ทุกฤดูและเที่ยวได้ตลอดปีอีกด้วย องค์การยูเนสโกนะคะยังจัดให้เมืองเคเบกเป็นมรดกโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ค่ะ
My kisses, but You still catch.
เคเบกซิตี้นะคะ หลายๆที่ในเมืองนี้ยังเป็นฉากซีรีส์ Goblin ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ค่ะ นำทีมโดยพระเอกสุดฮอตกงยูค่ะ
I gave you my heart.
ซึ่งรัฐเคเบกนะคะ เป็นรัฐที่ใหญ่ที่สุดของประเทศแคนาดาเลยค่ะ อยู่ทางตะวันออกของประเทศ และเป็นรัฐเดียวนะคะที่ไม่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาทางการในระดับรัฐ แต่จะใช้ภาษาฝรั่งเศสแทนค่ะ
Last Christmas, I gave you my heart.
เทศกาลวันหยุดของควิเบกซิตี้นะคะ เป็นสิ่งที่วิเศษจริงๆค่ะ มีแสงไฟการประดับประดาตกแต่ง และหิมะสร้างบรรยากาศที่น่าหลงใหลไม่เหมือนใครในเมืองประวัติศาสตร์ สุดแสนโรแมนติกในเคเบกประเทศแคนาดาค่ะ โดยการจัดเทศกาลดังกล่าวนะคะ จะเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนค่ะ เมืองเก่าควิเบกซิตี้นะคะ จะถูกเนรมิตเปลี่ยนเป็นหมู่บ้านคริสต์มาสที่แท้จริงค่ะ ซึ่งไม่แปลกใจเลยนะคะที่ ซี เอ็น เอ็น ได้จัดอันดับให้ควิเบกซิตี้เป็นหนึ่งใน สิบห้า จุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวชั้นนำของโลกสำหรับการเฉลิมฉลองวันหยุดค่ะ ถือได้ว่าควิเบกซิตี้นะคะ เป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่สวยงาม บรรยากาศดีแสนโรแมนติกมากจริงๆค่ะ และยังมีกิจกรรมสนุกๆให้ทำเยอะเลยนะคะ ใครที่มีโอกาสมาเที่ยวประเทศแคนาดา อย่าลืมมาเที่ยวที่นี่นะคะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ และอย่าลืมพกเสื้อกันหนาวมาด้วยนะคะ เพราะอากาศที่นี่หนาวจริงๆค่ะ เทศกาลวันหยุดของควิเบกซิตี้นะคะ เป็นสิ่งที่วิเศษจริงๆค่ะ มีแสงไฟการประดับประดาตกแต่ง และหิมะสร้างบรรยากาศที่น่าหลงใหลไม่เหมือนใครในเมืองประวัติศาสตร์ สุดแสนโรแมนติกในเคเบกประเทศแคนาดาค่ะ ที่นี่นะคะยังเป็นอีกที่หนึ่งค่ะในฉากซีรีส์ Goblin ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศร้านข้างในกันเลยค่ะ อากาศโดยรอบๆข้างในร้านนะคะ มีของขวัญของที่ระลึกให้เลือกซื้อเยอะเลยค่ะ มีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆน่ารักด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อุ๋งอิงขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ลืมกดติดตามนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ